ปิ้งเลยแหม
อือหือแพ้แพ้ว่าขม
มันบ่กินตัวเอง
เอา จะนะ
คุณแกไปบ่ให้
เลือดเลือดซีเมนต์เป็น เป็นบ่
แข้งแล้ว
อันนั้นบอก อันนั้นก็
คนมันนี่ปลาสิมาคนอันนั้น ปลาสิมาคนก้อยกุ้ง อือหือ
เขาก็ไปตัดเอาคนละน้อยเอากิ๊กเขาก็ได้
มาตา
บ่ได้เว้าคือเจ้า
บอแบบ จังๆเลยค่อยนะโอ้น่าแซ่บแซ่บหูบเลยได้ที่ลืมหูบเลย
อืมบ่มีหู
เออตรงนี้หูบดีเพื่อเอาลงดิ
อย่าไปเหยียบเลยนะเด้อ
แป้งแป้งจะจะให้ตัดเรือนระบุ
ยัง
มีแต่วิดีโอ
ยังยังเด็กมาทุกคนเริ่มปรุงเลือดแป้งอะไรนี่นะ มีอันมะเผ็ดมีหอมบัว
เอาไปพิษเลยบ่
ดอกหอมเออค่อยคิดว่าอันนั้นไหน ค่อยคิดว่าอัน โหยน้ำเป็นบ่หนู
เอาตัวนี้ก่อน
อีเมลว่าบ่เฮิงสะดวกพี่บ่
นี่เด้เครื่องในเหรอนี่เด้ อันนี้ก็เป็นอันปรุง
ใส่ตีน
อันนี้ก็จะเป็น เลียดเลียดคืออะไรเลียดคือเลือดนั่นแหละ
กินหมดตัวก็ได้
เออบอ
เลื่อแล้วเนาะ เย็น
บอให้จานเดียว
บ่ สี่สิบสามจาน
เออเออคนเออคนคนเล่คนเล่ใส่กัน คนเล่คนเล่ใส่กันเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้
ไปฉีน้อยไปห้อมเนี่ย
น้อยกระใส่อีเพราะว่าปีทางไล่อันก่อน
ก็กุ้งบ่ได้หรอกเนาะ
อืม เอาไปตกแต่งนะได้เลยหนู
แตงก็บ่
อืม <laughs> จะไปตกตอกตกแต่ง นี่ ทุกอย่างก็โคเลโคเลเข้ากันแบบนี้ทุกคนเนาะ
มัวเนาะ อ๋อบ่อื่นบ่กวนในงานเลยทานได้ไหม
เอาขึ้นโบมาตีมือนี้อ้วนคือโบมาปึ
อยากกินเขาจะจ่ายหาเอ็ดเก่าก็เอาไปอยู่ใช่ปะ
เอาจะมาบังไฟไหมปึ
มากุ้ง
ตักใส่จานแล้วก็เอาเลือด หวด สาวกิกบ่ได้ แผนกเห็ดเด้อสาวกิกนี่ มาสมแล้วก็ กินแต่สาวกิกบ่กินเลือดเอามาให้ทุกคนที่ไผที่มักเลือดเบิ่งซื่อ
แป้งมานี้
ยังอีกเลย
เออเอ้ยบักไล่ๆนี่เดียว
กินอึดบ่เนาะแปลงเนาะ
จัก
นับ
ก็บิ๊กนี้บ่คือเป็นจังได๋บัดนี้แม่
นับคนคนใด โอ้โหซาแปงที่เอาจานไฮโซให้แปงออกไม่ได้เนี่ย
มาเลยคือมันลายนะ
มันเป็นคนยกเว้นเมียเจ้า
ผมคานนี่คือที่สุดเลยเนาะ สายยาสันดานอะไรก็ได้เว้านะ หัวได้ตัว
ว่าก็เฮ็ดเกินมากก็มีแต่หัวอย่างเดียวนี่ก็เห็นหัวแล้วก็แล้วอีมอนสิได้แม่เด้อีมอนนี่เด้
ไอ้ยานเดี๋ยวนั้นเนี่ยนะ
บอกควันกันลงเป็น
เอ้ยกู สุกระเบาะสุกระเบาะแฟน
สร้างบ้านพอบ่กุ้ง
โอ้แล้วแต่แล้วแต่ให้เดี๋ยวจะเขา
อยากกินกะซัก
เจ้ากรุงลดหุ้นเราแบบอดเขาช่วยมาสันเจ้ากรุงนะแม่บ้าน เรายานบริเต็มที่นะ
มาในควัดซะ
สองคนบ่น่ะนะ
เออแล้วบ้านนาเจ้าจึงไทยเดี๋ยวเขาวิดีโอเดี๋ยวบ้านนาเจ้าเจ้าจึงไทย
แปลงบ่วงเอาไปละบ่
มึงมึงอีแม่คอน
เออแล้วเอาเลือดมาลาดอือ
อันนี้ซะเนาะ
แปลงบ่วงเอาไปละ
น่าเซฟทุกคน
ยัง
บ้า
บ่มีแฟดเนาะ
บาบิ๊กคือวานลงด้นแฮะ
อืมผมกับไพ่
ลงซะบ่
บ่
เออลงโทรศัพท์มาเลย โอ้ยมาแล้วทุกคนเลือดมาแล้วเด้อเตรียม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 ทุกคนเตรียม
มันนะเนาะ
สักกี่เกียมมาเลย
ไอ้กู ความสามตลอดย้ำตลอด
อยู่เจ้ายังว่าบ่
แต่บดเนาะ
บ่ท้ากินหอมหมู
เอามันเลือดอันเด้
มันบ่เลือดดอกแต่บดซื่อๆสิว่า
แบบได้
โอ้ปรุงน้ำ ให้สร้างอ่ะบล็อกเอามีเอาเมียงเมียง
ต้องมี
ก็ไทยเด้
เป็นรับสัตว์
เดือดอันหนึง
โทรศัพท์ซาแปลงได้ให้โอ้ my god
เอามั่ว เป็นเป็ดบ่ฮู้เด้
เด้เอาเอาหวดเอามามาหวดหวดโซ่เลยไหม เออดีเอานะคนเนาะเอาเนี่ยนี่ โอ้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  my god my god เห็นบ่เติมเลือดลงไปละ เป็นบ่เป็นบ่ฮู้มาลุ้นเอาเองว่าซั่นเด้
นี่แหละเห็นบ่ สบายไอ้มั่ว
สไลด์มัวว่าซั่น เออแต่ก็กินได้ทุกเทื่อดีอยู่เด้ไปเฮามาอ้อเกี่ยมมานอกพี่เฮา
ได้อยู่เนาะ
เออมา
อันไทยเวียงมาแล้วว่าจันน้ำท่วมมันท่วมเจ้า
อันนี้ไม่ยากนะลุงนวล
ไอ้กูยืมโทรศัพท์มึงมาเปิดแฟลชได้ไหม
ไก่ เป็ดไก่เป็ดน้อยอยู่ไหน
เออ
มึงกูยืมโทรศัพท์มึงมาเปิดแฟลชได้บ่นะ
อันนี้หัวเข้าอันได้หมอกก็ได้
เปิดได้ก่อน แฟลชโทรศัพท์นะ กูบ่ลิ้นกับมึงดอก
บัดนี้ ลิ้นน่ะนั่งไปหันไปได้มันเจ
โอ้นะ เสียวแฟดไปเปิดว่าซั่นนี่โอ้ ปีนเป็ดใจเย็นเดี๋ยวจะเจ้างามแล้วเลยสิแม่กันออกมานอกพี่ก็เป็ด ก็ได้เสียออกมานอกพี่
เออเอาซะนะเอาซะนะ
เดี๋ยวใส่ท่านี่มันก็งามเนี่ยแปลงมากองไฟเนี่ยจานหนึงก็ได้
ใส่หาจังไหน
บัวไม่ไว้
เออมันเฮ็ดอันนี้ก่อนก่อนเอาไปเด้อ
อืม ห้ามก่อนหม้อให้สุกแล้วบ่
มาละมาละ
หม้อแล้วว่าซั่น
ผู้ใดบอกให้ไปขายง่าย
งูระบุ ตั้ม เฮ้ยตั้ม
สะอ่อนสะอ่อนเจ้าสะอ่อน
ได้น้อยเข้ามัน
เลือดเลือดซีเมนต์เป็น เป็นบ่
แห้งแล้ว
อันนั้นบอกอันนั้นก็
คนมันนี่ปลาสิมาคนอันนั้น ปลาสิมาคนก้อยกุ้ง แม่ก็เพื่อแฟดมา
บักเห็ดฟุ้นมีละเอาไส้อันนั้นน่ะ
นี่ เอาเขาก็เอาเอานี่เมี่ยงเนี่ย มาเผ็ดฝุ่นมาเผ็ดฝุ่นใส่ก่อน
บ่แม่นเวียดอันนี้ลาวเฮา
เผ็ดแท้โอ้เลือดแป้งนะเอาเมื่อเลือดแป้งนะเลือดเลือดซีเมนต์เต็น
อันนั้นน่ะ
เราไปเปิดแฟลชให้หูจะเปิดแล้ว
ได้เปิดแล้ว
อันนั้น
อันนั้นน่ะ
เติมมะนาว
แซ่บลูกอะ
โอ้ยมามาตู้เอาดิตู้มา
มาแม่
กำลังสิคนก้อย
อือหือ
เขาก็ไปตัดเอาคนละน้อยเอากิ๊กเขาก็ได้ บ่ได้
บอแบบ
เจ้า
จังๆเลยค่อยนะโอ้น่าแสบแสบหูบเลยได้ที่ลืมหูบเลย
อืมบ่มีหู
เออตรงนี้หูบดีเพื่อนเอาลงดิ
อย่าไปเย็บเลยนะเด้อ
แป้งแป้งจะจะไพ่ตั้งเรือระบุ
ยัง
มีแต่วิดีโอ
ยังยังเดคนเลยเออมือบ่เป็นยัง
โอ้เดี๋ยวว่าที่ผมมา เออที่เป็นกันผมตื้มมัดนึงอยู่
เอาก็สิเป็นยัง
เอาบอกให้เอาบ่วงมาให้ยังบ่เอามาเอามาแม่บ่วงน่ะ
มือรถเนาะลงหรอวะ
โอ้แสบโอ้แสบบ่ปะยกโปะแทมก้อย นี่ทุกคนแล้วก็คนสามีเบิ่งอันซาบกิ๊กสิไปอันนั้นเด้อหุ่นน่ะบ้าหุ่นน่ะหุ่นน่ะหุ่นน่ะ มา แล้วก็สิได้นั่งแบบนี้กันทุกคนยายค่ะเขาแบบนี้เลยเด้อ
เดี๋ยวหมอนมาให้ให้มันแปลงเห็นนำกันโอ้เอา
เด็กก็จะได้นั่งแบบเป็นธรรมศาสตร์แบบนี้เลยเนาะนั่งซาดนั่งย่างไปสิเลย
โอ้ยยังหยอกเลยแม่ เอาให้
มาทุกคนเอาเอาเอาโหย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 
ตัวนั้นก็บ่มีกับพวก
เออยังยังพันเหลือกว่าเห็นบ่แค่ธรรมศาสตร์เลยพี่น้องเนี่ย
ยอมสีห้องนะ
ธรรมศาสตร์
กระบวงให้แม่ได้
ธรรมศาสตร์ เอาก็ยายจ้านแม่ยายจ้านแม่
ยาเลยพี่
เอา
ค่อยมา
อันนั้นใช่เลยสิ
ยัง
ซุมื้อมีร้อยร้อยดอก มันสิจับแต่ดอกเดียวกูจับทำนะศูนย์จุดศูนย์
เอานะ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 
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เอานะ
อ่าหมอนจะเห็นให้แม่ไหมลูก
เอาหมอนี่ให้แม่แม่
ตู้แม่ลูก
เอามาใช่ได้ไหม ฮะไปใช่มาใช่ห้องออนไลน์บ่
จานน่ะเอามาตู้
มอนของอัน
จัดกอยติ
เออห้องมัน
เป็นไล่บ่มอนปีแน่
แม่ซื้อไปใส่ให้ไหน
อืม
เหมือเหมือไปกันเครียดกัน
น่าแซ่บ
บ่ได้เลยออนไลน์เนี่ย ใส่หน่วย บ่พ่อเหมือนไปไล่หมอง
สิกันนำมาเลยทุกคนสิกินอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูเอาหยอกใส่หัวเขาเนี่ยลองเบิ่งอันนึง
บอยกุ้งให้แปลงไปให้บนโต๊ะนะคือสิดีกันแปลง
นี่นี่เอา
นี่โอ้โหเลือดซีเมนต์เต็นเอาแม่
กินเลือดแป้งไหม
บ่ออกอ้อมบ่ได้อืม เออกองค่อยบัง เออนั่นแหละเออเอาเออได้
จึงได้ซ่องหยอน
เห็นดิ จะทำมาซากำลังเริ่มเข้าแล้วทุกคนเด้อ
บิ๊กผักแม่เก็บนะมาแม่มากลับแม่
เดผักนะ ครบระบบจ้านนะแป้งมาเจ้านับละครบละ
น่าจะครบแล้ววะ
โอเคทุกคนมาปลาจะมานั่งมาเนี่ย
มามามานั่ง
บิ๊กนะ
เนาะขันซาดมันซาดมันสิ
ตั้งเฮียแปะ
ฮะนะ
นั่งนี้ลุกลุกนั่งนี้เดี๋ยวมองกันเขาเจ้าอ่ะ
มาเด้อทุกคน
แปลงมานั่งเลยอ่ะ
ซาแปงแซ่บบอกซากุ้งนะ
เนี่ยตักมาใส่นี่เอา
เงินบักบิ๊ก
อื้อหือ หาเขาซามาคีเด้อทุกคน
อ้าวหมอนจะเฮ็ดแต่แม่ไม่ใช่ตุซื่นที่เปือนน่ะ
โอ้ตุซื่น
จีแฮะว่ะแม่เปงแล้วว่ะเดี๋ยวมาให้แม่เปงเด้อมื้ออื่นตัวนึงเด้อกินมังโม่เหรอเด้ออย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
โดย
ให้แล้วเอาเงินไปยัง
ลืม
ให้แล้วเอาเงินไปให้ยังไงวะเนี่ย
เอาเงินไปยัง
ไปซื้อปีโป้
โกหานไทยหันไปแปลงคือเก่ากลับมาหาหันไปแปลงคือเก่าอื้อหือ
นี่ต้องเห็ด
อย่าเฮ็ดฉันเด้
เลือดแห้ง
ไปหากินเป็ดก่อน
เจะมักบ่ ดูจะเอาให้ตูแฮนตอนนึงเด้อ
อืม เอากินบักบิ๊ก
เอาเราเราว่าดูเอาให้ดูนะแต่บอกแซงดีเราใจของเราเราอยากอะไรของเรา ถ้าถ้าอ้วนอ้วนมาก อืมแม่ก็ได้
ทำท่าส่วนอ้วนน่ะ
เดี๋ยวไปเป็นหมู่กับมันบ่ยังบ่แซ่บให้มัน
เอาวันค่ะบอกเลยเราบ่ได้มาบ้านน่ะ
พี่จะวิ่งช้าถึงบ่
ประมาณมื้อเช้าเนาะได้เนาะ ก้อยกุ้ง
บิ๊กบ่เฮิม
ก็แต่ซึมซับว่ามื้อแรงก็
แซ่บกว่ากุ้งน่ะเนาะอันเลือดให้บ่กล้ากินค่อยอ่ะ
อืม บ่ข้าวไม่ขึ้น
ก็ลืมกินเล็กน้อย
ตะกี้ก็บ่กินปลาต้มมันกูสิพากินจ้ะ ปลาต้ม
แซ่บ แบงอ่ะ โซยกอยกุ้งโซย เอฟ ซี ดู
นี่เด้อ
อ่ะเอาข้าวกุ้งกำลังตัก
อันนี้เลยเอาบ่
เนี่ยนั่งตักกันบ่ได้
เอา โซย
นั่งนี้เนี่ยบ่บ่
แซ่บบ่ จบข้าว
เขาจะมาช่วยนี่แซ่บ
ไปหาตอน
แล้วข้าวจะหมดแล้วบ่อยู่ บ่จะบ้องไว้นะ
ถ้าหมูบิ๊กนี่
แต่มันย่องตอนให้แล้วบ่เห็นตอน ย่องตอนให้แล้ว
บิ๊กก็ไปกิน
บ่ยัง
บ่มีแซ่บก็นะ
ทุกคนอย่าปิ้งปิดมาแล้วเด้อนะหือ
มันบ่ปิงอ่ะ ย้อนพุกๆอยู่
อันนี้ไซส์บ่เนี่ย
มันก็ปิงบ่บ่บ่แม่น
บองคอสัตว์ละซีมก่อนเด้อ
แซ่บเลย
ก็ไปถ่ายรูปปิ้งเลยนะ
อือหือแพ้แพ้แพ้ว่าคน
มันบ่กินตัวเอง
เอาจะได้
เพิ่นแกไปบอกให้เพิ่นก้อนนะมันเป็นสับมาไหม
อืมรสบอสนะแซ่บนะแป้งบ่เป็นรสบอสนี่ก็อืมแซ่บเนี่ย
ข้อมันเซฟที่ค่อยได้กินตีนนะบองตีนนะบองข้านะ
บ้าควรได้ใจแหะ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บบ่คอบ่
ข้อนั่นแหละ
กุ้งว่าเค็มมาแฮะ
ครับ
เบี้ยงเหรอ
ว่าง
บองข้อน่ะกิน
อืมแซ่บบองข้อเนี่ย
ข้อนะ
อาร์ตหมูอีกเนี่ย
อือหือ
ร้อนลุ่มเนาะ
เลือดเลือดเซเมนต์แตนเลยทุกคนเด้อ นี่ดิ เพิ่นว่าแซ่บ
บ่ได้ให้ถูกกันนะ
บ่
อื้อหือฟังเสียงหรือขมกรอบ
นะนั่งตักเถอะ
ให้ไปกินไข่ไตก่อนมาน่ะเผ็ดมันตัวยิ้มเผ็ด
แล้วล้างสะอาดสะอาดมา
มันสะอาดนะมันบ่ได้เกี่ยวกันนะ
อืม
สุดๆที่เอาให้เด้อ
กะก้อยกุ้ง
มันมีแต่ว่าการเข้าไปเสื้อ
อืม
ขาคอเด้อ
อืม
คิดว่ามันเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
เออให้ท้องให้บ้างดิ
บ้า
ซึ่งบ่ได้อดเขามาแต่หุ่นตี
ย้ำแรกเลย
บ่ได้ข้าว
แรก
กินอันนี้มากินอันซ่ากุ้งเนี่ย
กูกำลังที่เว้าที่
เนี่ยมาให้พี่กันถือ
กำลังที่ว่าให้มีเป็ดเอาไปทุ่มเนี่ยที่ไหนเขารีแม่งเราเมื่อนั้นถ้าไปกินนกโอ้วันนี้คืออะไรเราเป็น
แล้วก็จะอันก็โทรมาบอกก็เพื่อก็จะได้เตรียมป้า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 ยัง
น่ากินมันบ่แซ่บปานใด
ป่าทางงวยห้างน่ะ
ก็ตั้งฮอนฮอนฮอนฮูบแดง
ลูกเขา
เยี่ยมเลย
แล้วมองถ้าใดเนี่ย
เจ้าบ่มีมอน
บิ๊กตูดมันสุกแล้วบ่บิ๊ก
ตักหมดเลยนะ
บอก
คนน้อยเป็ดน่ะซี่คนใหญ่เนาะคนน้อยคน
คนบนแรกคนนี้เจ้าของหมายที่บุ
เขาก็เลยมาเข้มก่อนนะบ่เข้มก่อน
บ้า
มื้อหน้าแฮปปี้ห้าน
แต่ว่าเค็มบ่กี่
อืม
เจ้าก็เลี้ยงหมดเลยนี่
ก็เลี้ยงก็
โอ้ไปเฮ็ดได้เอาให้มันไข่กันได้
อืมไข่หั่นบ่แห้ง
เบิ่ง
ห่านคิดเรื่องมันเป็นเลี้ยงไว้
ผู้ผู้หนึ่งแม่ซองนั่นน่ะพอดีเนี่ย
เลี้ยงไปกินไข่
แซ่บ
ไข่หน่วยบักใหญ่หันก็
เมี่ยงก็
ไม่อยู่เป็นห้องเศร้าน่ะ
เลี้ยงห่าน
คนมา
น้อง
ห้องขอ
เจ้าบ่ได้ยินบ่เลี้ยงห่านเป็นอันนั้นอันนี้นะ
เนี่ย
ห้านอีเป๋เป๋ห้านมึงไปใส่เหรอเขาค้ากินละเด็กฉัน
พวกเราพวกเรา
เพิ่นว่าสันบ่แม่นพนักงานละเลี้ยงบ่ได้
คนทุกข์บ่ให้เลี้ยง
คนทุกข์บ่เลี้ยงห้านแล้วราคากินก็แซ่บอีกแซ่บไปว่าแต่ว่า
ย้อนย้อนย้อนมันกินได้
มือกันบ้าบ้ากับบ้ามือนึงสั่น
บ่บ้าติบ่บ้าน่ะ
เมื่อนี้ค่ะสลอยอยู่เอาอีนี่มันกิ๊บใส่อื่นเอื้ออื่นเอื้ออีเวียงเย็ดค่ะสลอยอยู่เวียงเป็นยัง
อันนั้นไม่รู้นะ
กินเบียร์เก่งเนาะก็เลี้ยง
แซ่บ
อยู่เลยก็ผมให้เขาอยู่เลย
แซ่บหลาย
ก็ไปนะ
แล้วเวียงว่าอันเป็ดกัดอัน
เออ
มากัดใกล้ลุงสุกลุงสุกแล่นแต่อัน ต้นที่หอดปานเหียงแล่นนำตัวมานะจะหาหน้าตาเราแม่แปลง
ความใจหาย
อิ่มเนาะเดี๋ยว
แล่นไปฮอดบ้านนาเหียง
ลุงสุกแล่นนำมา
แซ่บหลายพี่น้อง เด็กผู้คนกำลังกินอย่างอร่อยอร่อย
มันเป็นกัด
อร่อยอร่อย
กัดไก่กัดเป็ด
แล้วหมูแล้วเป็ดคนเดียว
เออเล่มมันก็กินดีนะกินเบียร์
คือจะเห่าเนี่ย
กินอิ่มแล้วแล้วทุกคน แล้วก็งานล้างถ้วยเนาะ สาวกิกจะไปล้างถ้วยซอยสาวแปงเนาะสาวกรุงแฮบ่ล้างถ้วยซอยมือเจ้า
อีกิ๊กเอา
โอ้ยมีหยัง
เรือเขาวุดวุดวุดอยู่
เอาแปงเจ้าล้างถ้วยในเฮือนโดดแล้วบ่แปง เจ้าไหนเจ้าล้างโอ้โอ้เจ้าล้างถ้วยในเฮือนโดดละ
แบงบ่น้อยนะปีงจ้ะ กิ๊กมา
อือหือสแปงล้างถ้วย เอาตั้งกองไว้นี่เด้อไว้ให้สแปงล้างถ้วย โอ้ยตีน
เอาแห้วเลยนะ
ตัวเอาจาก
ทุกคนสาวกิกก็สิได้เมื่อแล้วสาวกิกก็ได้ของกินไปตอนไม่ตูหอม เนาะนี่เด้ นี่ปิง <laughs> ขาไก่เนาะ แล้วก็สิได้ออกไป เมื่อไปเมื่อกัน